ไปข้างหน้า นั่นแหละอ้าวดันไปข้างหลังดันไปข้างหลัง อ้าวพร้อมแล้วสะบัดมือสะบัดมือ หันหน้าเข้าหาคู่ต่อสู้หันหน้าเข้าหาคู่ต่อสู้ พร้อมแล้วนะเท้าสะเอวไว้ เท้าสะเอวไว้ เราจะชิงแชมป์กันทั้งหมด3รอบ3รอบ นักเรียน ก่อนที่เราจะ battle กันเนี่ย shake your hand เพื่อนก่อน จับมือกันหน่อย สวัสดีเพื่อน วันนี้นายแพ้เราแน่แฮ่ เธอแพ้เราแน่พร้อมเท้าสะเอว เพลงมา3 4ซ้ายแล้วก็ซ้ายขวาแล้วก็ขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งหน้าเด้งหน้าเด้งหน้าแล้วก็เป่ายิงชุบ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 โอ้โห ใครที่ชนะยกมือขึ้นใครชนะยกมือขึ้น เราได้แต้มไปแล้ว1แต้มโอเค เท้าเอวใหม่เท้าเอวใหม่ อ้าวรอบสองแล้วนะรอบสองแล้วนะ พร้อมซ้ายแล้วก็ซ้ายขวาแล้วก็ขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งหน้าเด้งหน้าเด้งหน้าแล้วก็เป่ายิงชุบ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 คนชนะใครชนะ2ครั้งติด2ครั้งติดโอ้โห ใครชนะใครชนะ1ครั้งยกมือ ได้แล้วอีกทีนึงอีกทีนึงครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย พร้อมนะเท้าสะเอวไว้เท้าสะเอวไว้3 4ซ้ายแล้วก็ซ้ายขวาแล้วก็ขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งหน้าเด้งหน้าเด้งหน้าแล้วก็เป่ายิงชุบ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  ใครชนะ3ครั้งติดยกมือ ใครชนะ3ครั้งติดเอาทุกคนนั่งลงนั่งลงก่อน ใครชนะ1ครั้งใครชนะ1ครั้ง นั่งลงใครชนะ2ครั้ง โอเค คนที่ชนะ2ครั้งกับ3ครั้งยกมือ2ครั้งนะใคร2ครั้งติดใครชนะ3ครั้งติดยกมือไว้ ออกมาข้างหน้า นี่ battle กันข้างหน้านี้เลยเราอย่า